ก็สวัสดีเหล่าลิงทั้งหลายที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ผมอูชิ ตามหัวข้อคลิปเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเฉลยด่านต่างๆในอีเวนต์ใหม่กันอ๋อแล้วก็ที่จะเฉลยต่อไปนี้จะเป็นด่าน hard นะครับ เอาจริงปะหน้าโคตรเหมือนติ๊กชิโร่เลยนั่นเลยครับเหล่าลิงทั้งหลายรอเอาเพชรฟรีไปใช้ได้เลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคด่านแรกเนี่ยจะเป็นด่าน pinball หรรษานะครับเลเวล1อันนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับไม่ค่อยได้หมุนอะไรมากเพราะว่ายังเป็นเลเวล1อยู่ โอเค แล้วก็จบด่าน1ไปนะครับ ง่ายมาก และต่อไปก็จะเป็นเลเวล2นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยยากขยับนิดเดียว สามารถพอดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เป็นอันจบด่านที่ 2 ไปแบบ easy และต่อไปเลเวล3นะครับ อันนี้ก็สามารถขยับตามคลิปได้เลย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เรียบร้อยครับ จบด่านที่ 3 ไปแบบ easy ต่อไปจะเป็นเลเวล4นะครับ อันนี้ก็จะคดเคี้ยวนิดนึงแต่ว่าง่ายเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ วนแค่นิดเดียวก็จบแล้วเลเวล4และต่อไปก็จะเป็นเลเวลที่ 5 นะครับเลเวลสุดท้าย อันนี้ก็จะเยอะนิดนึง แต่ว่าผมก็สรุปมาให้แบบง่ายที่สุดละ ก็สามารถกดตามนี้ได้เลย อันนี้อาจจะดูไวๆหน่อย ใครที่ตามไม่ทันเนี่ยสามารถพอดูได้นะครับ โอเคก็จบแล้วครับด่าน 5 ง่ายมาก Easy Money ฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ด่านต่อไปเลยและต่อไปก็จะเป็น quest นาฬิกาแห่งห้วงฝันนะครับให้เรากดเข้าไปเล่นด่านแรกได้เลย โอเคอันนี้ขยับไม่ค่อยเยอะครับให้เราเนี่ยขยับสีเหลืองออกมาก่อนแล้วก็เอาตัวสีส้มเนี่ยหมุนตามนี้ครับจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยสามารถเก็บฟันเฟืองได้2ต่อเลย และต่อไปเนี่ยก็ขยับอะไรไม่ค่อยยากครับก็ขยับม่านมานิดนึงแล้วก็เอาสีเหลืองเนี่ยไปใกล้ๆให้เป็นทางเดินแบบนี้ แล้วก็จบด่านครับ Easy Money และต่อไปจะเป็นเลเวล2นะครับเข้าห้องไปได้เลย โอเคเมื่อเข้ามาเนี่ยอย่างแรกให้เราขยับม่านมาที่ตรงนี้ครับแล้วก็ขยับสีเหลืองมาให้เป็นทางเดินแบบนี้ หลังจากนั้นก็ขยับม่านให้ตรงนะครับให้เป็นทางเดิน และฟันเฟืองอันต่อไปเนี่ยไม่ต้องขยับม่านนะครับให้ขยับแค่ตัวต่อก็พอแล้วก็ขยับตัวต่อสีเหลืองมานิดนึงให้เป็นแนวทางอย่างนี้แล้วก็จบครับ Easy Money และต่อไปจะเป็นเลเวล3นะฮะอันนี้ก็อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าขยับนิดเดียวครับอย่างแรกให้เราเนี่ยขยับม่านมาฝั่งซ้ายนิดนึงให้เป็นทางเดินคู่ขนานแบบนี้นะครับแล้วก็เอาสีเหลืองเนี่ยมาต่ออย่างนี้โอเคแล้วก็ขยับสีฟ้าแล้วก็ขยับสีเหลืองข้างล่างแล้วก็เดินมาเอาครับแล้วก็ขยับม่านมาตรงด้านขวานิดเดียวแล้วก็รับไปเลยอีกอันนึง แล้วก็อันที่3เนี่ยขยับม่านไปด้านซ้ายนะครับให้เป็นทางเดินแล้วก็ขยับตัวสีเหลืองออกมานิดนึงให้มันซิกแซกได้นะครับพออย่างนี้แล้วก็ easy money และต่อไปเลเวล4นะครับอันนี้ก็อาจจะดูแบบยากนิดนึงแต่ว่ามันง่ายมากเลยนะอย่างแรกให้เราเนี่ยขยับม่านไปด้านขวานะครับแล้วก็หมุนตัวสีส้มอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาสีเหลืองมาปิดโอเคให้ทำเป็นรูปอย่างนี้เลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราขยับสีฟ้าครับเราจะได้ไปเก็บฟันเฟืองอันแรกได้และต่อไปขยับแค่2อันครับสีเหลืองแล้วก็สีส้มแบบนี้อึ๊บน่าเสร็จละ Easy Money ต่อไปเลเวลสุดท้ายนะครับเลเวลที่5เริ่มมาเนี่ยให้เราขยับแค่ตัวสีฟ้าแล้วก็สีส้มให้เป็นทางเดินแบบนี้นะครับ และต่อไปเนี่ยให้ขยับสีฟ้าอีกอันนึงกดไปประมาณ2รอบแล้วก็ขยับตัวฝั่งสีฟ้าฝั่งตรงข้ามรอบนึงแล้วก็ตัวสีส้ม1รอบนะครับแล้วก็ปรับม่านให้เป็นทางเดิน แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยให้หมุนตัวสีฟ้าออกอย่างนี้แล้วก็เอาอีกสีฟ้าอีกฝั่งเนี่ยขยับให้เป็นทาง นะครับแล้วก็เอาสีฟ้าอีกอันปิดก็จะได้ทางเดินแบบนี้มาครับ Easy Money เราเจอกันที่ด่านต่อไปได้เลยครับและต่อไปจะเป็นด่านปฏิบัติการของรุ่นพี่ฮานุนะครับจะมีแค่2ด่านหลังจากที่เข้าด่านแรกมาเนี่ยให้เราทำการเปลี่ยนเป็นรุ่นพี่ฮานุครับแล้วก็หันไปด้านซ้ายนิดนึงจะเจอประตูทางเข้าที่เป็นท่อน้ำนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยให้เดินตรงไปนะครับตรงกล่องตรงนี้ต้องหลบนะครับหลบไอทีวีตรงนี้แล้วก็เดินทะลุผ่านไปตรงชั้นหนังสือตรงนี้แล้วก็จะเจอเจ้านกก็ดึงมันออกมาหลังจากที่ดึงแล้วเนี่ยหันซ้ายไปนิดนึงจะมีตัว teleport ครับให้เราใช้ teleport ไปด้านบนเพื่อที่จะทำให้ monster ตัวข้างล่างเนี่ยหมดสติไปครับอย่างนี้เลย นี้โอเคเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้วให้เราเดินกลับไปที่ teleport ครับเพื่อลงไปข้างล่างแล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นตัวละครหลักตู้เปลี่ยนตัวเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเข้ามากดได้เลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เดินอ้อมไปครับแล้วก็มาเปลี่ยนตรงทีวีตรงนี้แล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับขึ้น teleport ไปแล้วก็ทำให้ของเนี่ยตกใส่หัวมอน มาเข้ามา โอเคเมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยให้เราทำการ teleport ลงไปข้างล่างครับแล้วก็จะมีตัวเจ้านกอยู่ดึงออกมาแล้วก็เป็นอันจบพิธีครับ และต่อไปก็จะเป็นเลเวลที่2นะครับอย่างแรกเลยก็คือทำการเปลี่ยนเป็นรุ่นพี่ hanu แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราหันหลังไปครับจะมีตัวท่อระบายน้ำอยู่ โอเคพอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเดินไปตามทางเลยนะครับตรงที่ลูกศรชี้เราจะเห็นหุ่นยนต์ตัวนี้ก็หลบๆนิดหน่อยครับแล้วก็เลี้ยวขวามาจะเจอนกตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาหลังจากที่ดึงแล้วเนี่ยให้เราเลี้ยวขวามาต่อเลยครับด้านขวาก็จะเจอไอตัวมอนตัวนี้ให้เราทำการหลบนิดหน่อยนะครับไปตรงกล่องก็ได้นี่ แล้วก็เดินไปข้างหน้าจะมีตัว teleport นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้ teleport นี้เพื่อทำให้หุ่นยนต์ข้างล่างเนี่ยหมดสติ โอเคผมใช้อันนี้แล้วกันโอเคเราเดินมาตก โอเคเมื่อตัวข้างล่างเสร็จแล้วเนี่ยก็มา teleport ตรงนี้ครับลงไป เราจะเห็นได้ว่าจะมีนกอีกตัวนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายมาก และต่อไปด่านสุดท้ายผมขอตั้งชื่อให้เป็นด่าน motion sickness ละกันเล่นแล้วจะอ้วกโอเคนะครับเข้าเลเวล1มาก็เลือกทีมแล้วก็เข้าด่านให้เรียบร้อยโอเคตอนเริ่มมาเนี่ยให้เราทำการกดปุ่มครับเพื่อเปิดทาง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปกดเอาแต้มครับ เมื่อได้แต้มมาแล้วเนี่ยให้เราทำการเดินไปข้างหน้าครับแล้วก็สลับฉาก โอเคพอสลับฉากมาแล้วเนี่ยให้เราทำการเดินตรงไปครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะมีทางขึ้นอีกทางอยู่ อันนี้ให้ทำการสลับฉากไปได้เลยนะครับเดินตรงไปเลยแล้วก็เดินมาตรงนี้นิดหน่อยครับแล้วก็เปิดทางเมื่อเปิดทางเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการเดินกลับไปนะครับข้างล่างเนี่ยจะมีตัวแต้มอยู่ให้เรามากดเอาแต้มตรงนี้นะแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินกลับไปที่เดิม หลังจากนั้นให้เราเดินไปแถวตรงกลางครับแล้วก็ไปด้านขวาก่อนนะครับขอย้ำว่าไปด้านขวาก่อน โอเคเมื่อลงมาแล้วเนี่ยก็เก็บแต้มครับแล้วก็ไปด้านซ้ายจากเมื่อกี้ที่ไม่ได้ไป โอเคเมื่อมาอีกฝั่งได้แล้วเนี่ยไม่ต้องสู้กับมันนะครับเสียเวลาให้เราเนี่ยทำการเปิดทางแล้วก็ไปรับกล่องได้เลย เห็นไหมครับว่า easy money และสุดท้ายเลเวล2อันนี้ทางก็อาจจะดูแบบน่าอ้วกหน่อยแต่ว่าเดินตามมาได้เลยครับอย่างแรกเมื่อเราทำการเริ่มด่านมาเนี่ยให้เรามากดปุ่มตรงกลางเพื่อไปเอาแต้มครับ โอเคหลังจากที่เราได้แต้มแล้วเนี่ยให้เราหันหลังกลับไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการสลับฉากแล้วก็ลงมาเราจะเห็นอีกฝั่งหนึ่งจะมีอยู่นะครับให้เราไปสลับฉากอีกฝั่งด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปกดปุ่มเปิดทางครับแล้วก็ไปเอาแต้ม โอเค หลังจากได้แต้มแล้วเนี่ยให้เราทำการหันมาด้านขวาครับ มันจะมีทางไปอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราเนี่ยต้องไปเปิดก่อนนะครับ โดยการสลับฉากไป หลังจากนั้นก็เปิดทางได้เลย โอเค แล้วก็เดินไปตรงกลางนะครับ ไปเอาแต้ม โอเค เมื่อเราได้แต้มแล้วเนี่ยให้เราทำการเดินมาที่เดิมครับที่เพิ่งเปิดไป แล้วก็ทำการสลับฉากเลยครับ พอเราสลับฉากมาแล้วเนี่ยให้เราทำการหันไปด้านหลังครับ จะมีไดโนเสาร์2ตัวนี้อยู่ก็ทำลายความรักมันซะแล้วก็สลับฉาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเปิดทางแล้วก็ไปเอาแต้มด้านหน้าครับ หลังจากนั้นก็สลับฉากตรงนั้นได้เลย โอเค พอสลับฉากมาแล้วเนี่ยให้เราไปเก็บแต้มเพิ่มก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบน โอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเก็บแต้มเพิ่มอีกทีนะครับ ก็จะเป็น3อัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเดินตรงไปครับ แล้วก็สลับฉากตรงนี้ พอสลับฉากลงมาแล้วให้เราทำการเดินตรงไปครับ จะมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ให้เราทำการสลับฉากตรงตู้คอนเทนเนอร์ครับ อันนี้เดินผ่านมอนไปได้เลยนะครับ ไปเปิดสลับฉากอีกฝั่งหนึ่ง โอเค เมื่อสลับฉากมาแล้วเนี่ยให้เราเดินมาด้านขวาเราก็จะเจอกล่องครับ แล้วก็รับเพชรไปเลย Easy Money แต่เดี๋ยวก่อน คุณที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่ครับ คุณนั่นแหละ ผมจะมาบอกข่าวดีว่าตอนนี้ทาง ACK Game Top Up ได้จัดโปรโมชั่นลดราคาไปถึง 30% ดูสิครับเสบียงรายเดือนจาก 179 เหลือแค่ 139 เอง แต่วันนั้นผมได้ 129 ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับ ราคามีขึ้นมีลงตามตลาด เอาเป็นว่าใครที่สนใจเนี่ย ก็สามารถกดตรงลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกว่ามาจาก Uchi Gaming รับไปเลยคำสวัสดี แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เกม Honkai Star Rail อย่างเดียวนะครับ ยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบเลย อย่าลืมนะครับ เติมถูกเติมไวไว้ใจ ACK Game Top Up